เอาแล้วครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า RiverCraft ครับผมนี่ฮะมาปุ๊บก็จะเจอแม่น้ำแล้วก็สะพานแควเลยครับผมทุยไม่ใช่สะพานอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็เดินข้ามมาผมเนี่ยแล้วก็เข้า door ไปเลยทุยไม่ใช่เข้า gate เข้า gate เนี่ยเขาจะเรียกว่า gate นะผมเนี่ยก็เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวอ่า network ครับผมหรือว่า BungeeCord นั่นแหละนะฮะก็ มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกเล่นหลายเซิร์ฟเวอร์นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น MineZ เว้ยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์ก็มีฮะ ลองเข้ามาดูเซิร์ฟเวอร์เอาเซิร์ฟเวอร์ปิดอยู่เนี่ยผมโอเคมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ Murder นะฮะเห็นไหมแต่ว่ายังไม่สามารถเล่นได้เนื่องจากอ่า คนในเซิร์ฟเวอร์ในตอนนี้นั้น เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Murder เหรอ นี่ Murder เหรอบ้าไปแล้วจอร์ดผมขอกลับล็อบบี้แป๊บหนึ่งฮะนะฮะเรากลับมาเถอะนะครับผมโอเคก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ MineZ อย่างเดียวแล้วกันนะครับผมโอเคฮะ แต่ว่าเราจะให้ดูด้วยนะครับว่ามีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้าง Murder นี่ตัดไปเลยนะครับผมโอเคนะ มีอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ยู เอส ซี Run นะครับผมแล้วก็ MineZ นะครับ อากา ไอ โอ Bed War ครับแล้วก็ Murder นะฮะ เอ็ม เอ็ม โอ แล้วก็ Skywar Build Battle นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสามารถมาเข้ามาเล่นกันได้นะฮะหลังจากวันที่ผมลงคลิปแล้วเนี่ยนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็จะมีมินิเกมต่างๆเข้ามาด้วยนะฮะ อันบางอันเนี่ยที่มันยังไม่สำเร็จก็อาจจะเล่นได้ในวันที่ผมลงนะครับโอเคเราจะไปเซิร์ฟเวอร์ MineZ เลยนะฮะหลังจากเราเข้ามานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่ง resource pack มันไม่โหลดเว้ยยังไม่ทันได้กดตกลงตกลงอะไรนู่นนี่นั่นเลยนะฮะ แม่งเดี๋ยวเราโปรดใช้ resource pack ทางเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับถ้า resource pack ไม่ติดให้บอก ให้ออกเซิร์ฟเวอร์เหรอให้ออกเซิร์ฟเวอร์เข้าใหม่นะครับผมโอเคฮะก็ แม่ง ยังไม่ทันได้กดไอ้นี่เลยอ่ะแม่งเอ้ยคนต้องออกเซิร์ฟเวอร์แล้วเข้าใหม่แล้วนะฮะเนี่ยอ่านะครับผม MineZ ฮะตอนนี้ resource pack โหลดไปที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็จะแปลงร่างเป็นไอรอนแมนสุดหล่อผมเฮ้ยอยากได้ชุดนี้ป่ะ อ่ามันเท่ดีนะเออโอ้โหชุดนี้แม่งมันเท่แต่ว่า ไอรอนแมนไอรอนแมนก็เท่แต่ว่ามันดูธรรมดาไปเพราะว่าหลายๆเซิร์ฟเวอร์นี่มันมีชุดไอรอนแมนแล้วผมชอบชุดนี้ฮะนี่ เอาชุดนี้มาทำเป็นเท่ไม่ได้หรอเท่มากเลยอะคุณผู้ชมครับ แต่ว่ามินก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้ผมเนี่ยเนื่องจากอ่าผมเนี่ยเป็นคนโง่คนกากคนเกรียนเว้ยนะแม็กปืนสำหรับปืนเติมนะครับผมซึ่งในตัวผมเนี่ยผมเดาว่ามันต้องเป็นปืนเติมทั้งหมดแน่ๆฮะ เดี๋ยวเอาลงแม่งทุกปืนเลยแล้วกันโอเคนะครับก็โอเค welcome อันนี้อ่านแล้วเรียบร้อยใช่ไหมอ่านยังวะช่างมันเถอะผมลืม killer ฆ่า monster ฮะ รับเลยนะครับฆ่าซอมบี้ร้อยตัวโอ้โหโคตรเยอะนะ shop ขายของและซื้อของต่างๆได้ที่นี่นะครับเออ double barrel เนี่ยครับผมนี่ฮะกระสุนปงกระสุนปืนแล้วตรงไหนมันรับซื้อของวันนี้ไม่เห็นมีเลยฮะนะฮะเว็บไซต์ปืนไม่ตก อ๋อคือปืนพวกนี้นี่คือปืนที่มันไม่ตกเลยนะครับแล้วก็กด อันนี้อะไรวะเนี่ย การเติมเข้าไปที่เว็บแล้วกด login แล้วไป item shop ครับผมแล้วกดเลือก MineZ เพื่อทำการซื้อของครับนี่นะเว็บไซต์ซื้อจากเว็บเท่านั้นนะครับตามนี้เลยนะฮะอ่านะฮะ ไดอารี่รับของประจำวัน ก็จะมีปืน Slayer Arc ครับผมซึ่ง นี่สเตเยอร์อาร์กเหรอวะแถวบ้านเรียกฟาร์มาร์ ใช่ปะวะเออสักอย่างหนึ่งแหละนะฮะกระสุนปืนไปด้านบนครับ rare ammo ไว้ใช้สำหรับปืนเติมนะฮะเอาไว้ด้านบนเอา bandage มาแล้วก็ golden apple มานะฮะ free item ชุดเรามีแล้วนะครับผมโอเค night vision ไม่เอาฮะ อาหารมาปืนนี้ไม่เอาโอเคกระสุนปืนไว้ตรงนี้ คนละแบบกันเนาะช่างแม่ง โอเคนะฮะ แลกของ drop จากซอมบี้นะครับสามารถนำมาแลก bandage bandage ดี เอ็กซ์ ได้นะครับผมนะสามารถนำมาแลกยาได้นั่นแหละนะครับและนี่คือวิธีการสร้างทีมครับ สร้างทีมมาเลยทีม Create นะครับตามด้วยชื่อกากริว จี เอส อ่าเป็นการด่าตัวเองแบบดีมากๆนะผมซึ่งใครสั่งใครสอนมาเนี่ยการด่าตัวเองมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะแต่ผมก็ชอบด่าตัวเองบ่อยๆนะเออถ้าเกิดด่าเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ดีทุยไม่ใช่โอเคนี่ร้านอะไรวะ แลกของเติมเงินฮะ ruby อัญมณีนะฮะก็ได้จากการเติมเงินนั่นเองครับผมหนึ่ง ruby เนี่ยเท่ากับอ่าสิบบาทนะฮะโชว์ item แม็กปืนสำหรับปืนเติมอ๋อเป็นการโชว์ปืนนะฮะตายไม่ตกอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามันไม่ได้มีรายละเอียดบอกหรืออะไรนะครับว่าปืนแต่ละปืนเนี่ยมัน damage เท่าไหร่กันบ้างนะฮะ คลิกซ้ายเล็งปะเอาไม่ใช่เหรอที่เก็บของ chest ห้าสิบ TrueMoney นะครับผมวิธีการซื้อให้ไปซื้อ coin ในเว็บไซต์ผมเนี่ยห้าสิบ TrueMoney ได้ สามหมื่น coin แล้วติดต่อแอดมินเนี่ยผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสามหมื่น coin เลยเหรอเฮ้ยจดจดเออเป็นไงเป็นการโชว์ skill โดดที่แบบว่าโคตรเท่นะฮะหน้าตาดีนะครับเฉพาะคนหน้าตาดีเท่านั้นนะฮะถึงจะทำได้นะฮะอย่างผมนี่โคตรหน้าตาดีเลยนะ สวัสดีจ้า บี สอง ว่าไง บี หนึ่ง ว่าไง บี สอง อันนี้คือบ่อลาวานะครับต้องระมัดระวังด้วยนะฮะซึ่ง ทำไมผมยืนในนี้ได้วะผมหล่อปะล่ะ อ่าเท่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 ถือปืนนี่ด้วยถ่ายรูปแป๊บนึงถ่ายรูปหน่อยนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะไหนยืนอย่างงี้ถ่ายรูปโทนี่สตาร์กนี่แม่งโคตรโหดเลยปะ เดี๋ยวก่อน minigun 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 จ้า เอ เค เอ เค เซลฟี่เซลฟี่หน่อย ชุดเซลฟี่ เซลฟี่เดี๋ยวนะถ่ายคนนี้ได้ปะวะ นี่คนนี้ดีกว่าครับนี่ นะเพเด้เพเด้สุดยอดคนนี้นี่หน้าตาหล่อๆเอาการเลยเนี่ยหน้าตาเหมือนโจรเลยเรา ก็กูเป็นโจรนะเฮ้ยโอเคนะครับเอาละฮะได้เวลาออกไปด้านนอกแล้วนะครับ กินอาหารแป๊บหนึ่ง เริ่มเล่นก็อยู่ด้านหน้าสุดเลยผมคุณโทนี่สตาร์คใช่ไหมฮะ ใช่แล้วก็คือไอรอนแมนโอเคผมเชื่อนะผมนี่เผลอเจอมากพูดเองเออเองหมดเลยนะครับสุ่ม warp กันดีกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปฟาร์มของฮะชึบ ผมเล่นในเรื่องนี้ไหมนะ สักนิดนึงก็ดีนะครับอ้าวแล้วโดนยิงเฉยเลยอ่ะพวกใจเย็นๆนะพวกนะ อย่าเพิ่งยิงเราเลยพวก เราเชื่อนะว่านายคงไม่ทำมาหรอกมั้ง เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อนใครวะนั่นใครวะนั่นตายไปดิ แล้วใครนะใครนะ ใครวะ ทำอะไรผมคุณจะทำอะไรผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวิ่งมาแอบนี่ฮะ กินน้ำมันทอง enchant แป๊บนึงครับ ทำไมคุณต้องทำร้ายผมด้วยฮะ มันใช่เพื่อนเราปะวะแต่ทำไมมันเป็นชุดซอมบี้วะเนี่ย มีอาหารแต่ค่อยแยกกันทีหลังแล้วกันโอเคโดมาครับ เมื่อกี้มันเห็นคนอยู่แถวนี้นะฮะนี่ไงนี่ไงเรา นี่ไงเรานี่ไงเราปืนกลปืนปืนปืนบอมปืนบอม เออ ยิงยิงยิงอุ้มตายไปเด้โอเคโดของเลยครับผมโดของมาฮะ แล้วก็ทิ้งของไปให้ผมชุดนี้ฮะทิ้งไปให้หมด ไม่เอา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 ผมจะเอาอาหารกับกับของกระสุนปืนเดี๋ยวนะกระสุนปืนแล้วก็ไม่เอาครับผมเราจะโดทิ้งไว้ครับ เผื่อเขาจะเมานะฮะปืนไม่เอาไม่เอา sniper ไม่เอาคือไม่เอาอะไรสักอย่างเลยนะฮะ <laughs> เอาไป เอาแต่ยาดีกว่าแล้วเอาของแค่จำเป็นนะฮะแล้วก็อาหารบางชนิดเท่านั้นเองนะฮะ เฟิบ โอเคเอาอาหารมาฮะ โหลกระสุนปืนเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าในกลางคืนเนี่ยมันจะมีซอมบี้หรือเปล่านะครับ แล้วนี่เราเข้าเนื้อเรื่องยังวะยังไม่เข้านี่หว่าแป๊บหนึ่งครับด้วยตอนนี้ผมโดนตามล่าเฮ้ยมันมีคนตามล่าผมมาผมก็จะอ่าทำการ รอแม่งเลยฮะ วิ่งมานี่เดี๋ยวพวกวิ่งมาเลย วิ่งมาเลย ใครวะอะไรนักหนาฮะอะไรนักหนา อะไรฮะ เฮ้ยเราก็เป็นทหารที่ดีนะ ซึ่งมันแอบเราอยู่นู่นนะครับผมโอเค เดี๋ยวมันจะวิ่งมาทางนี้แน่ๆนั่นไง นั่นไงแล้วนั่นไงแล้ว แล้ว ยิงระเบิดใส่มันนี่ยิงระเบิดใส่มันเอาตายไปแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าตายไปเลยบังอาจมาโดของเราไม่ใช่ดิบังอาจมานี่เรานะฮะ ซึ่งเอา มาจุดเดิมหมอกลับมาจุดเดิมหมอ กลับมาจุดเดิมใช่ไหม โอเคกระสุนปืนทิ้งไปนะครับ เออเออเออปืนนี้ยังโหดปืนนี้ยังโหดนะ ซอมบี้ตัวเล็กซอมบี้ตัวเล็กเดี๋ยว quest ดู quest quest ฆ่าซอมบี้หนึ่งร้อยตัวนะฮะ อืมอืมอืมโอเค ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้คือการฆ่าซอมบี้ให้ครบหนึ่งร้อยตัวนะครับซึ่ง อ่าได้หนึ่งตัวแล้วเว้ยแม่เหมือนจะเยอะ อย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมนะอย่ามายุ่ง กินอาหารแป๊บนึงครับ แม่งชอบมายุ่งกับเราจังเลยนะเราก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาถึงเราจะมีอาวุธเยอะแต่เราก็ไม่เคยนำไปรังแกใครนะเฮ้ย ไอ้ปืนสกามาผมเขาเรียกสกาหรือวาเลเก้นะเนี่ยผมจะไม่ทำการนะนี่นะ ผมจะอะไรวะ เอา sniper ออกมายิงได้ไหม sniper sniper ยิงได้ปกตินะครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรของคุณเนี่ยฮะอะไรของคุณนะอะไรของคุณนะ ปืน bomb ตกด้วยโดมา Rocket Launcher นะครับ อย่ามายุ่งกับผมนะผมอุตส่าห์เป็นคนดีดีสุดๆแล้วนะฮะ ผมบอกเลยว่าผมดีมากๆอย่ามายุ่งกับผมนะนะ เราอุตส่าห์จะมาทำภารกิจ ในการฆ่าซอมบี้ฆ่าซอมบี้หนึ่งร้อยตัวแต่ว่าคุณอย่ามายุ่งกับผมผมขอร้องเถอะนะ นะ ถ้าเกิดผมทำภารกิจนี้ครบแล้วผมจะได้รางวัลเยอะแยะมากมายจากครอบครัวเดี๋ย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 วจะตายห่าแล้วเนี่ย มันยุ่งอย่ายุ่งมากมายเด้อย่ายุ่งทำ quest เรามาทำ quest พวกเดี๋ยวไม่เข้าเนื้อเรื่องแม่งละเนื้อเรื่องบ้าบอมากนะ โดนแต่คนตามฆ่าตามยิง ที พี มาด้วยไม่ใช่อะไรหรอก แม่งตามฆ่าเราแต่มัน ที พี เรามามาหาเราฮะ นี่หรือตามฆ่านี่หรือตามฆ่านี่มันโกงกันชัดๆอย่ามาฆ่าโทนี่สตาร์กนะฮะโอ้โหชุดจะแตกแล้วป่ะ มันตามมาแล้วนะ ตามมาเฉยเบยอ่ะ ถ้าผมมาผมยิงจริงด้วย จริง ผมวิ่งหนีดีกว่าฮะ ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่าโอเค นะเราจะฆ่าซอมบี้ไปเรื่อยๆนะผมแล้วก็จะหนีไอ้คนนี้ด้วยนะฮะโอเควิ่งมาฮะ ผมว่า มันคงไม่บ้าคลั่งจนตามเรามาแบบว่าเราไปไหนมันก็ตามมาด้วยนะฮะ นะคิดว่าอย่างนั้นนะ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะฮะเอาละวันนี้ฟึบฟึบฟึบฟับฟับฟับ ฟึบฟึบฟับฟับมันเป็นฟึบฟึบฟับฟับ โอเคเราต้องไม่ตายไว้คุณผู้ชมจำไว้มันตามมาได้ไงวะนะ ผมว่าผมวิ่งมาไกลนะเมื่อกี้เห็นชื่อแน่ๆเลยเมื่อกี้ ใช่เลยโดนใจฉันเลยไม่มีน้อยไปไม่มีมากไปประมาณนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจะออกนอกลู่นอกทางมากเกินไปแล้วฮะ ดูมันตามมาได้ไงวะเนี่ย นี่มันคนใช่ไหมคนหรืออะไรโอ้ my goodness เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน yeah bitch อ้าว ชิปของตกหมดเลยฮะ อะไรวะเนี่ยทำไมตายง่ายขนาดนี้แอดมินบอกว่าตกจากที่สูงตายนะครับคุณริวว่าผมขาหักครับ คืออ่าถ้าเกิดเทียบกันแบบว่าจริงๆจังๆอะนะ มึงตกจากที่สูงปุ๊บมึงตายเลยเหรอไอ้บ้าฮะ เฮ้ยไม่ได้เรื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวละนี่มา เมื่อกี้มันเห็นคนเดินผ่านตรงนี้ป่าวะไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะครับ โอเค อย่างเงี้ยตายไปเดแอดมินตายไปเดแอดมินนะฮะ The Cake Burger Baker เนี่ยไม่ใช่เค้กเบเกอร์ไม่ใช่เค้กเบอร์เกอร์นะครับ อาหารเอาแตงโมมาสิบสองอันฮะซอมบี้เราจะทำ quest ฆ่าซอมบี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ มัน มันตายยากตายเย็นต้องใช้ปืนนี้ฮะ นัดเดียวตายเลยเหรอวะนัดเดียวนี่คือตายเลยนะฮะ ก่อน ใครยิงผมวะ ไม่ใช่ซอมบี้กัดแน่ๆเมื่อกี้อะ ใช่เลยเมื่อกี้นะต้องเป็นรอยกระสุนปืนอย่างแน่นอนครับผมโอ้โหกล่องเยอะแต่ว่าเราคงไม่ไม่เปิดนะฮะ เอ้ยอันนี้ใช่นี่ป่าวะ เมืองโถมพี่ริวกันเมืองเมืองเมืองโถมพี่ริวกันเดี๋ยวนะแคลนหน่อย เดี๋ยวมันไม่ใช่แอดมินเหรอทำไมมัน ที พี มาผมได้วะ ผมนี่งงเลยแอดมินคนไหนนะเดี๋ยวนะ แอดมินคนนี้แล้วทำไมมัน ที พี มาผมได้วะ ทำไมคุณ ที พี มาหาผมได้ทำไมคุณ ที พี มาหาผมได้ฮะ แตกไปเลยพวกเฮ้ยไอเราก็นึกว่าแอดมินมันตามเรามาได้ตลอดเวลาเลยฮะไอ้นี่ เฮ้ยไม่ได้เรื่อง นะ ยิงระเบิดแป๊บนึง ผมเชื่อว่ามันต้องกลับมาตรงนั้นแน่ๆ โอ้ยิงมานี่ อ่าตายไปบอกแล้วว่าคุณตายแน่ๆคุณไม่ทำผมตายง่ายๆหรอกครับผมครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว ตูมตายหมดฮะบอกเลยว่าตายหมดแน่ๆฆ่าซอมบี้ไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ย ไปดูครับ หกตัวโหยบ้า เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วจ้า เยอะไปแล้วซอมบี้อยากเจอซอมบี้เยอะแต่ว่าเราไม่เจอฮะคุณผู้ชม เราก็วิ่งวนเวียนอยู่แค่นี้แหละไม่มุมนู้นก็มุมนี้นะฮะนิดหน่อยเองนะฮะ นะ สวัสดีพวกดีฮะอ่ะตายไปโอ้โหอะไรเนี่ยไม่เทพเลยอ่ะไม่เทพเลยงะ โอ้โหของแม่งเต็มมากฮะ แม่งเต็มมากฮะ แม่งเต็มมากฮะเต็มมากคิดว่าเนียนเหรอคิดว่าเนียนเหรอฮะคิดว่าเนียนเหรอฮะ อะไรวะเนี่ยตังเชิญแคนดี้เชิญแคนบ้าเชิญแคนบอลอะไร อะแคน แคนบ้าแคนบอลอะไรฮะฮะฮะ ตุ้ม อ่าชิตังเมโป้งรวยผมบอกไปเลยฮะว่าคุณรวยแน่นอนนะครับ ย้อนแน่เน็ตเอาไม่ใช่โอเค อันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยขึ้นไม่ได้นะฮะ อันนี้ล่ะมีคนยิงได้ยินเสียงเมื่อกี้แจบแจ้งแดงแจ๋มากๆนี่มา กินนี้ก่อนครับ โอ้โอ้โอ้ใครยิงเราใครยิงเราใจเย็นๆวัยรุ่นใจเย็นๆวัยรุ่นใจเย็นๆนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้นะฮะ ผมว่าผมต้องไปฟาร์มของต่อแล้วเพราะว่ายาผมจะหมดแล้วฮะ ถ้ายาผมหมดนี่ผมซวยแน่ๆเราคงรีเลือดไม่ทันอุ้ยกระตุก กระตุกมากด้วย อันนี้เป็นที่คอมผมเองนะฮะเอาละเจอหมู่บ้านป่ะ เจอหมู่บ้านป่ะ วันนี้ริวไม่ตาย ไม่ตายไม่เลิก ผมไม่ตายง่ายๆหรอกโอ๊ยกระตุกโคตรเลยว่ะแม่ง อือหือรู้ว่าคอมเปิดทั้งมันรู้ว่าเหนื่อยนะใจเย็นๆนะคอมนะ ได้ Rotten Flesh มานะครับผมโอเคผมจะพยายามเปิดทุกอย่างที่ขวางหน้าเรานะฮะอุ้ยกระตุกโคตรเลยว่ะคุณผู้ชมมาตรงเนี้ย มันมีเหตุอะไร บางอย่างหรือเปล่าไม่แน่นะฮะเพราะว่ากระตุกชิบเป่งเลยนะ อืมยังกระตุกนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรวะคุณผู้ชมเฮ้ย มันคืออะไรอะ วัด วัดวัดวัดมันคืออะไรวะเนี่ยถึงว่ามันกระตุกจังวะ โอ้โหผมขอออกจากตรงนี้ก่อนเลยฮะ อุ้ยดูดิโคตรกระตุกโอ้โหเดี๋ยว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  คือคอมเครื่องนี้เราต้องเข้าใจไว้ว่ามันกากมากๆมันเก่าแล้วนะฮะมันเก่ามันแก่แล้วนะ เออแล้วทำมาไม่ค่อยดีด้วยช่วงแรกๆนะฮะ คือมันเท่านี้แหละ มันใช้ได้ขนาดนี้ก็บุญหัวแล้วโอเค มาตรงนี้ผมเพื่อที่จะเปิดกล่องฮะ แต่ว่ามันกระตุกเกินไปหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมขอปิด อ่าเบราว์เซอร์ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งมาฮะเมื่อกี้ผมเนี่ยอยู่ในบ้านอยู่ใช่ไหมเราอุตส่าห์จะไม่สู้กับคนอื่นคนนู้นคนนี้เว้ยนะเราจะลังเข้าไปดู Facebook เช็ค Facebook สักแป๊บหนึ่งก่อนว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ เอาดิเอาดิโทนี่สตาร์คแล้วไงวะโทนี่สตาร์คโทนี่สตาร์คแล้วไงโทนี่สตาร์คแล้วไงฮะโทนี่สตาร์คแล้วไง ปิดได้ทันปิดได้ทัน ยาอยู่ไหนวะเนี่ยชิบหายยาไม่มีแล้วทีนี้ ปืนนี้มาครับ กูตายแน่กูตายแน่ตายตายแน่แน่ ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยตายแน่แน่เออแม่งเอ้ยยาหมดตูดฮะยาหมดตูดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปหายาแป๊บนะฮะ อ่าโอเคชุดแตกช่างมันฮะเดี๋ยวเราก็เอ่ม แล้วแม่งชอบมันนี่ ผมกำลังจะแก้แอดมินนะผมก็คือแบบว่าผมจะยิงงี้ครับ ยิงเงี้ยยิงแอดมินครับแล้วก็ระเบิดแม่งอืมยิงระเบิดแม่งแล้วก็ยิงนี่ยิงนี่ยิงนี่ยิงปืนกลใส่แม่งครับนึกว่ามันไม่เป็น game mode ไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราก็เก็บของแป๊บนึงฮะ แอดมินมันเป็น game mode ธรรมดาแล้วเว้ย ยิงยิงยิงแม่งอืมอืมอืมรำคาญรำคาญเนอะมันไม่ใช่แอดมินนี่หว่า หรือว่าใช่ว่าลืมชื่อ ช่างมันเถอะนะครับผมโอเคนะฮะ เชแท็กไม่รู้ว่าไหนโหดสุดแต่ว่าปืนนี้มาแล้วกันครับนี่ปืนนี้ฮะ แล้วก็เอา เอ เค เอา Gatling มาทำไมมาทำไมฮะมาทำไมฮะ มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา คนอะไรจังไรมาก นี่นะเย่เย่เย่ โอเคคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวทำไมอะทำไมอะทำไมอะทำไมแอดมินฮะเราคงไม่อยู่ในบ้านนี้อย่างเดียวแน่นอนครับออกมาด้านนอกดีกว่ามา มีอาหารแอปเอ้ยมีขนมปังด้วย ขนมปังมาเบสบอลมา ไปค่ะ เติร์ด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 ไปค่ะ โอ้มโอเคเราจะลองสู้แอดมินดีไหมเนี่ยมาดิมาสู้กันมา มาสู้กันมาแอดมินมาเอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาไหมล่ะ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 มามาสู้กันมาเด้มาเด้มาเด้ game mode ดีกว่าแม่งโถเลยวะ โถเลยวะ game mode โถ แม่งไอเรานึกว่าไม่ได้เป็น game mode อะไรวะเนี่ยเราจะลองมาดูที่ร้านนี้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแป๊บนึงเราคงต้องออกเดินทางไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวฟาดเตียงเอาขาพาดบ่านะฮะเอาล่ะเข้าไปในบ้านนี้ดีกว่าไม่ใช่บ้านนี่มันเป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งเอาแต่เดี๋ยวแอดมินมึงทำไมเนี่ยแอดมินฮะอะไรอะไรเนี่ยแอดมินอะไรเนี่ยฮะอะไรอะไรแอดมินอะไรทำไมเรายิงไม่โดนแอดเลยวะ ช่างแม่งเหอะ ยิงก็ไม่โดนแม่งแล้วมันยิงโดนกูได้ไงเนี่ยแอดมินมึงยังไงกับกูแอดมินฮะมึงยังไง ยังไงนักหนาแอดมินยังไงนักหนาแอดมินฮะยังไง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 อืมอืมยังไงนักหนาเออตายไปก็ดีนะครับถ้าเกิดเรายิงใครตกจากที่สูงได้เนี่ยคือมันจะตายง่ายมากๆนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบว่าโคตรฟิน finale finale เยี่ยมกล่องนี้แม่งว่างเปล่าโล่งโจ้งกรุณารอเจ็ดวิ ดีเลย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  ดีหลายเท่าฮะเด้าละไม่ใช่ ผมจะผวนทำไมนี่เออระนองเฮ นี่เหมือนเฮ ยิงยิงแอดมินแป๊บ ยิงแอดมินแป๊บ ยิงแอดมินแป๊บ อืมอืมอืมยิงยิงคือมันจะดูความถึกของชุดนี้นะฮะว่ามันจะถึกขนาดไหนดูเอาฮะดูเอาฮะว่าแม่งโคตรถึก ออกมาด้านนอกแป๊บ รอแอดมินออกมาครับผมจะยิงแอดมินนะฮะ ออกมา มาเดี๋ยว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 ตกตกที่สูงมันไม่ตายวะ ยิงมันตกจากที่สูงครับผมผู้ชมจำไว้นะฮะว่ายิงให้ตกจากที่สูงครับผมนะครับ ออกมานี่ครับหลบมานี่หลบมานี่ฟึบฟึบฟึบ reload กระสุนปืนให้เรียบร้อยครับ นี่ครับนี่ครับยิงไว้จำไว้ครับยิงจำไว้ครับยิงให้กระเด็นครับผมยิงให้กระเด็นสูงๆครับผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันตกตายครับจำไว้นะฮะ มันตกตายเองแน่ๆพวก เออตายเลยนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ my goodness นะครับอาหารไม่มียาไม่มีนะ เราไม่มียาเลยไง ใช้แต่ปืน อ่าเอาปืนแกลลิงตกไปด้วยใน minigun เราอะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยแอดดึงปืนอะไรดึงไปหาพี่ริวหน่อย ดึงมาผมก็ฆ่าคุณดีครับบอกเลยว่าฆ่าแน่นอนนะฮะ แม่ง minigun เราไปแล้วทีนี้เฮ้ยนี่ไงนะมาแล้ว minigun มาแล้วเว้ยแค่มี minigun ผมก็สุขใจนะครับไม่ใช่ดูคนนี้นะคุณตายแน่ๆอีอี ลาก่อยจ้านะครับผมโอเค อันนี้เขาเรียกว่ากลางเมืองใช่ไหมเราก็ไม่รู้นะฮะ เฟิบ ผมไม่รู้นะครับว่าชุดไอรอนแมนเนี่ยไม่รู้ว่ามูลค่ากี่บาทเดี๋ยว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 อุ้ยโอ้โหแทบตาย บังอาจ เราต้องพยายามจะอยู่ที่สูงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่สูงเนี่ยเวลาเราตกมาเราจะตายง่ายมากๆนะครับผมก็ต้องคอยระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะ ไม่ตายง่ายหรอกคุณยิงผมไม่ตายง่ายหรอกผมบอกเลยฮะว่าผมไม่ตายง่ายๆแน่ๆโอ้โหอาหารเยอะป่ะ เยี่ยมเลยอ่ะ เยี่ยมไปเลยผมจะลองไปโดของมันดูด้วยนะครับว่ามันมียาหรือเปล่า คนหาอะไรไม่พกยา เหมือนเราเลยฮะ เป็นยังไงเป็นเด็กเยี่ยม เดี๋ยวอย่ามาอย่ามาไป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  ตายตกจากที่สูงตาย มี bandage ดีเอ็กด้วยไหมฮะ เยี่ยมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราตายฮะเดี๋ยวต้องไม่ทำไมเดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมดจ้ากระสุนหมดจ้ากระสุนหมดจ้ากระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยวมันโดนเรานัดหนึ่งไม่ตายป่ะ มันถึกไปแล้วแอดมินยังไงแอดมินเอาผมไม่ลงหรอกแอดมินผมบอกเลยครับว่าแอดมินเอาผมไม่ลงแน่ๆฮะ มานี่ครับมานี่ครับ หลบอยู่นี่ฮะหลบอยู่นี่ครับผม มัน จริงแอดมินขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ โหแอดมินตกที่สูงตายโหโคตรกาก ชุดไอรอนแมนเลยว่าตกจากที่สูงตายที่ดูฮะ โคตรกระจอก ไอ้เชี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้มันยังไงกันวะเนี่ยฮะ ก็ต้องคอยระมัดระวังการตกจากที่สูงครับผมไม่ต้องมาโกงตูดให้ผมดูฮะ แอดรวมมือกับริวแอดมารวมมืออะไรครับผมผมแอดไม่ได้ร่วมมืออะไรกับผมเลยฮะ ดูแอดมินดูดีๆฮะเห็นไหม สู้ผมยังไม่ได้เลยแอดมินอ่ะแอดมินมาเทียบกับผมไม่ได้หรอกนะแอดมินนะ ไม่มียาเลยป่ะคุณผู้ชมครับไม่มียาก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่กลัวครับระดับโกแล้ว ระดับโกขนาดนี้นะ นะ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  no you babe นะนะ no you ฮัลโหล you ก็มาบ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 ากัสบาดีดาบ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 า มาตอนจะยิงให้แอดมินลอยไปเพราะว่าถ้าเกิดมันลอยเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะตายทันทีเนี่ยเพราะว่าตกจากที่สูงตายไงประเด็นอันแหละนั่นแหละเอ้ยไม่ตายป่ะไม่ตายป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำมันทองครับเอ้ยไม่ใช่กินขนมปังวันนึง เอ้ยไม่ใช่ขนมปังมันกินไก่แป๊บนึงกินไก่แป๊บนึงเออเออตกตกตก ไม่ตายว่าไม่ตกอยู่ที่สูงครับ โอ้โหมันอยู่ที่นี่แล้วไปมันอยู่ที่คงที่เว้ยคุณผู้ชมครับ มันอยู่แบบคงที่นะฮะก็จะตายยากเลยไม่ได้ตายยากหรอกคือมันไม่โดนฮะ อืมอย่างนี้อย่างนี้ยิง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 ไม่โดนวะไม่โดนวะไม่โดนแอดมินเลยเว้ยไปจุดเดิมก็ไปตายซะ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  ยิงไม่โดนยิงไม่โดนฮะ กินน้ำมันทองแป๊บนึง อืม อืม ยิงยิงยิง เจ็ดจะได้เจ็ดจะได้เจ็ดจะได้เจ็ดเจ็ดจะได้กระสุนหมดกระสุนหมดวิ่งมานี่วิ่งมานี่แอบนี่ได้แอบนี่ได้เข้ามุมเข้ามุมจ้าอันนี้คือการศึกไฟกับแอดมินนะผมซึ่งผมเนี่ยไม่มียาเลยนะไม่มีแต่ปืนเปล่าๆเลยฮะแม่งกินแป๊บ มาดิขึ้นมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยแอดมิน ผมต่อให้ผมต่อให้เลยครับต่อให้เลยฮะ ผมต่อให้สองครับผมผมแวร์บุ๊บแล้ววันหอนเนี่ยอือหืออือหืออือหืออือมาโอ้โหแม่งกระสุนแม่ง ยิงออกเหมือนจะไวนะผม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินแอปเปิลทองแป๊บหนึ่งอ่ามันช่วยได้หน่อยหนึ่งครับมันช่วยได้หน่อยหนึ่งฮะจำไว้มันช่วยได้หน่อยหนึ่งโอเคเราวิ่งหนีก่อนครับ ไปจุดเดิมมาดีแล้ว โผล่มาโผล่พวกมา อืมเอาเดี๋ยวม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 าเดี๋ยวโอ้โหแอดมินตายแล้วตกแต่ที่สูงตายไอรอนแมน ไอรอนแมนแม่งบินไม่ได้ไม่พอเลยแม่งไอ้นี่ ให้ตายจริงนะครับโอเค เอานะฮะก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่มีอะไรแล้วครับผมสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสโจโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเยี่ยม